เอาเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับ ไปดู เขื่อนที่อยู่แถวๆเนี้ย เขาบอกว่าสวย จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน
ไปดูปลาด้วย
มีนี่มีคนพามาด้วยนี่นี่นี่
ไปดูปลา
เส้นทางทางนี้ ไป จะสวยแค่ไหนไปดูกัน อ่ะเรามาถึงตรงนี้แล้วนะครับ โอ้เขาก็จัดไว้เขาทำตัวหนังสือดีอยู่ เอาละผมสอนคนนี้เล่นลูกกลิ้งอ้าวดัน ดัน เก่งท้องไว้ เก่งเก่งเก่งไว้แล้วดึงกลับ ดึงกลับ ดึงกลับ โอเค เอาอีกทีเอาอีกที
หมากลัว
ทำหลังโค้งๆไว้ เก่งท้องไว้ ดันเร็ว ดัน ดันเออแล้วดึงกลับ ดึงกลับ โอเค อ่ะ นี่ก็เป็นตัวเขื่อนนะครับ จะเรียกว่าเป็นเขื่อนหรือเป็นที่
ป้าแถมยังมีมดกัดอีกอะ
เก็บน้ำ นะครับแล้วเขาก็สร้างเป็นเขื่อน ปลูกดอกไม้สวยๆ ให้เรามานั่งพักผ่อนหย่อนใจ หรือไม่แน่ใจว่า อาบน้ำอาบน้ำได้หรือเปล่านะ เห็นไหมฮะ ก็สวยดี
อ่ะไม่ได้นะตา
ไม่ได้ใช่ไหมออกเขาห้ามนะ
เพราะมันมีปลา
โอเค
ว่าเขา